ผมจะหาตัวที่เป็นหนักๆกันแล้วกันเนาะ นี่ครับพี่น้อง ลักษณะอาการจะเป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่ จะเป็นเกล็ดๆแบบซี่ครับพี่น้อง แล้วก็จะเป็น สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับพี่น้อง ผมก็มีเคสกรณีศึกษามาเล่าสู่พี่น้องฟังครับพี่น้อง สำหรับในฟาร์มเลี้ยงหมูของพี่น้องที่ยังบ่เคยเกิดครับพี่น้องเนาะ สำหรับโรคที่ว่านี่ก็คือเป็นโรคผิวหนังครับพี่น้องในสุกรเนาะพี่น้องเนาะ โรคผิวหนังที่ว่าก็คือเป็นโรคกรีสซีพิกครับพี่น้อง หรือว่าเป็นโรคขี้เรื้อนเปียกครับพี่น้อง สำหรับโรคนี้ครับพี่น้อง จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกครับพี่น้อง ที่เกิดในลูกหมูของเฮาครับพี่น้อง กะสำหรับสาเหตุหลักๆครับพี่น้อง กะจะเกิดจากการเตรียมแม่พันธุ์หมูแม่สาวหมูทดแทนนี่ครับพี่น้อง ที่มีการเตรียมที่บ่ดีที่บกพร่องครับพี่น้อง อาจจะเกิดจากหมูแม่สาวของเฮานี่ครับพี่น้อง บ่ได้เอามาคลุกคลีกับหมูแม่นางครับพี่น้อง และก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ แม่หมูก่อนคลอดครับพี่น้อง ที่อยู่ในแผนกผสมพันธุ์นี่ครับพี่น้อง ก่อนเอาขึ้นเล้าคลอดนี่ครับ มีปัญหาเรื่องเต้านมอักเสบหรือว่าน้ำนมแห้งครับพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกหมูของเฮานี่กินนมน้ำเหลืองบ่เพียงพอ และก็กินน้ำนมที่บ่เพียงพอ จะเฮ็ดให้เกิดภูมิต้านทานที่ต่ำหรือว่าบกพร่องในร่างกายของลูกหมูเฮาครับพี่น้อง สำหรับโรคนี้ครับพี่น้อง จะสามารถเป็นได้ทั้งตอนที่อยู่ในแม่หมู ตอนที่อยู่เล้าคลอดครับพี่น้อง และก็ตอนที่อยู่คอกอนุบาลครับพี่น้อง สำหรับเคสนี้กรณีนี้ก็คือจะอยู่ในคอกอนุบาลครับพี่น้อง จะเกิดโรคนี้ขึ้นมาเนาะ ลักษณะอาการครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะจับมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ผมจะหาตัวที่เป็นหนักๆกันแล้วกันเนาะ นี่ครับพี่น้อง ลักษณะอาการจะเป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่ จะเป็นเกล็ดๆแบบซี่ครับพี่น้อง แล้วก็จะเป็นน้ำเหลืองไหลออกมาเลยพี่น้อง เป็นน้ำเหลืองไหลออกเนาะ เป็นเยิ้มๆครับพี่น้อง จะเป็นกาบเป็นเกล็ดลอกออกตามผิวหนังครับ เอาดูตัวนี้ดีกว่าพี่น้อง นี่ ตัวนี้ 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 อึ๊บ ตัวนี้จะเป็นหลายกว่าครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ตัวตามท้องเขาเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้องนี่ จะเป็นเกล็ดลอกออกมาเป็นคราบครับ แล้วก็จะเป็นน้ำเมือกน้ำเยิ้มไหลออกมาครับพี่น้องนี่ สำหรับลูกหมูที่เป็นแบบซี่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เวลาเฮาจับพี่น้องเนาะ นี่จะมีเมือกเป็นน้ำแล้วพี่น้อง เป็นน้ำเหลืองไหลออกตามมือเฮาครับพี่น้อง จะอยู่ติดตามมือเนาะ ตามถุงมือเฮา กะลูกหมูที่เป็นแบบซี่ครับพี่น้อง แนวทางการรักษาก็คือหนึ่งครับ พอเป็นปุ๊บ เห็นปุ๊บ ควรที่จะจับแยกคอกครับพี่น้อง แยกคอกเนาะ อันนี้ก็คือเฮาแยกออกมาแล้วครับพี่น้อง คอกนี้ก็เป็นทั้งเบิดเลยครับพี่น้อง ทั้งเบิดเลย เหตุผลที่ว่าเป็นเบิดทั้งเบิดก็คือว่า เฮานี่แยกลูกที่เป็นนี่แยกบ่ทันครับพี่น้อง แยกออกจากตัวอื่นที่ยังบ่เป็นนี่บ่ทัน เฮ็ดให้เกิดการติดเชื้อ การลุกลามครับพี่น้อง เพราะว่าโรคนี้น่ะ จะเป็นคล้ายๆกับโรคระบาดอีกโรคหนึ่งแหละพี่น้อง แต่ว่าลูกหมูที่เป็นแล้วนี่จะบ่ค่อยตายดอกพี่น้อง เพียงแค่เฮารักษาโดยการฉีดยาแก้อักเสบครับพี่น้อง แล้วก็ยาภายนอกก็คือเป็นพวกเบตาดีนแหละพี่น้อง ฉีดราดเนาะ ตรงผิวหนังครับพี่น้อง จะเฮ็ดให้แผลเขานี่แห้งไวครับพี่น้อง แล้วก็หายครับพี่น้อง สำหรับโรคนี้ครับ เป็นแล้วบ่ค่อยตายเนาะพี่น้อง บ่ค่อยตาย จะเลี้ยงได้ตามปกติ ใหญ่ตามปกติ แต่ว่าจะเป็นบ่เซาครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่รักษา บ่ฉีดยาแก้อักเสบเนาะ อาการของลูกหมูที่เป็นครับพี่น้อง จะมีอาการคันเนาะ มีอาการคัน ปวดแสบปวดร้อนแหละพี่น้อง นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งครับนี่ เขาจะคันครับพี่น้องเนาะ บางตัวจะเกาครับพี่น้องนะ ตัวนั้นจะเกาเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นขี้เรื้อนเปียกครับพี่น้อง โรคนี้ก็จะเป็นโรคประจำถิ่นแหละพี่น้องเนาะ จะอยู่ในฟาร์มทั่วๆไปแหละพี่น้อง แต่ว่าจะแสดงอาการในกรณีที่ภูมิต้านทานของลูกหมูของเฮานี่ต่ำครับพี่น้อง และก็เกิดบาดแผลในร่างกายของลูกหมูเฮา พอเกิดบาดแผลปุ๊บ ภูมิต้านทานต่ำปุ๊บ จะก่อให้เกิดโรคนี้ขึ้นมาครับพี่น้อง ถ้าเป็นแล้วปุ๊บ ก็คือที่ผมบอกแหละพี่น้อง ควรที่จะจับแยกคอกในการเลี้ยงในการขังครับพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าคอกอื่น พอเฮาเข้าคอกที่เป็นแล้วครับพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าคอกอื่นครับเนาะ ควรที่จะเปลี่ยนถุงมือ เปลี่ยนรองเท้าบูท เปลี่ยนเสื้อผ้าครับพี่น้อง เพื่อที่จะบ่ให้เกิดการลุกลามไปยังคอกอื่นๆได้ครับพี่น้อง แนวทางการรักษาก็คือที่ผมบอกแหละครับพี่น้องเนาะ ฉีดยาแก้อักเสบครับพี่น้อง สำหรับอยู่เกาหลีใต้ก็จะฉีดเป็นยาอันติเพนหรือว่าแท็กโซลอนกับผสมกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะฉีดเป็นยาตัวนี้ครับ เพื่อช่วยในการรักษาเนาะ ก็จะหายแล้วพี่น้อง หาย ฉีดไปแล้วจะหายไวครับพี่น้อง แล้วก็จะราดด้วยเบตาดีนครับพี่น้อง สำหรับบ้านเฮาก็จะเป็นยาแก้อักเสบ ยาแก้อักเสบก็จะมีหลายยี่ห้อเนาะพี่น้อง ผมก็จะบ่ได้เอ่ยถึงกันแล้วกันเนาะ นี่พี่น้อง นี่ผมจะจับให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวเป็นหลายๆนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ ลักษณะอาการจะเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้อง เป็นหลายแฮงครับพี่น้อง ตัวนี้ เป็นเบิดเลยพี่น้อง ถ้าเป็นหลายแฮงนี่เขาจะลอกนะ ผิวหนังเขาจะลอก คล้ายๆ กับขี้เรื้อนบ้านเฮาแหละพี่น้องเนาะ คล้ายๆ กันเลย อันเดียวกันเลยครับพี่น้อง สำหรับโรคขี้เรื้อนเปียกก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ สำหรับวิธีการรักษา แนวทางการรักษา ก็ตามที่ผมเล่ามาในคลิปเลยครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องอีสานอินโคเรียครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ